สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตัดไม้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะมาให้นำให้ชมกันนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถตัดไม้นะครับขนาด 12 ตันนะครับลูกค้าครับแล้วก็เป็นของยี่ห้อ CATERPILLAR นะ 312D นะครับคันนี้นะครับเป็น CATERPILLAR 312D นะก็แน่นอนนะครับพวกตัวรถนะฮะพวกอารมณ์อะไรปั๊มเติมเครื่องของเขาเนี่ยก็คือเป็น 312D นะฮะเป็นรถขุดทั่วไปนี่แหละนะครับแต่ว่าเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะเป็นหัวตัดไม้แบบนี้จากญี่ปุ่นติดมาให้นะครับแน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็จะลามนะฮะเข้าไปภายในคอนโซลด้วยนะครับแล้วก็ตัว control ของเราเนี่ยก็จะเป็นมีปุ่มการใช้งานนะครับสำหรับงานตัดไม้มาให้โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหาหัวตัดไม้นะครับที่เอาไปใช้งานกับงานลงไม้สับนะฮะหรือว่าการตัดไม้ยูคาพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนี่ยนะฮะเป็นหัวเดิมจากญี่ปุ่นนะมีปากคีบพร้อมมีหัวสไลด์นะครับด้านในพร้อมแล้วก็มีตัวฟันเลื่อยนะครับที่เอาไว้หั่นไม้เนี่ยมาให้พร้อมเลยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นหัวเดิมจากญี่ปุ่นนะซึ่งหัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆนะตัวนี้นะครับถ้าเกิดแบบเราไปหาซื้อแยกตามร้านอะไรนะฮะตามญี่ปุ่นเนี่ยลูกค้าต้องพกเงินประมาณ 6-7 แสนเพื่อซื้อแค่หัวตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือมีพร้อมนะฮะกับตัวรถไปเลยนะครับแล้วก็ราคาตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ร้านกลางๆเท่านั้นนะครับเหมือนกับว่าลูกค้าซื้อตัวรถเนี่ยแค่ไม่ถึงล้านนะครับแล้วก็ได้หัวตัวนี้ไปด้วยนะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็ด้านข้างของเขาก็แน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอารมณ์นะฮะตัวรถของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับรถขุดเลยนะฮะมีกล่องเก็บของนะครับด้านข้างฝั่งนี้ก็เป็นในส่วนของปั๊มนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำนะครับเหมือนกันเลยนะครับ pattern คือเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยนะฮะปั๊มก็คือ 312D ทั่วไปเลยนะครับก็ไม้แห้งสวยดีมากนะตามสไตล์รุ่นใหม่นะเพราะว่าตัว D เนี่ยนะครับก็คือเป็นรุ่นใหม่แล้วเขาจะใช้งานเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่แล้วนะครับลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะของเขาก็แน่นอนนะครับไวขึ้นประหยัดขึ้นนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะด้านหลังก็จะตีโลโก้ CATERPILLAR บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเท่นะครับบึกบึนมากนะครับเนี่ยนะฮะ 312D นะครับฝั่งนี้ก็ตามที่ได้แจ้งไปเป็นแผงหม้อน้ำนะพวกแผงหม้อน้ำกรองอากาศแบตเตอรี่เนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเลยนะครับเวลาจะ service นะครับก่อนการใช้งานรถตอนเช้าเนี่ยก็เปิดฝั่งนี้ service ฝั่งเดียวได้เลยนะครับแล้วก็ตามสไตล์ CATERPILLAR นะเขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อในกรณีที่แบบว่าเราหยุดงานนะฮะนานๆช่วงเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเป็นการ save แบตของเราไปในตัวได้ด้วยนะครับนี่นะฮะดีมากนะครับตัวนี้โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันนิดนึงนะครับชึบนี่ในส่วนของภายในเนี่ยโดยรวมนะครับก็จะเหมือนกับรถขุดทั่วไปนะครับแต่ว่าเขาจะมีนะครับ control สำหรับงานนะฮะตัดไม้โดยเฉพาะมาให้นะครับเนี่ยนะฮะพวกปุ่มต่างๆนะครับทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็มีหน้าจออะไรพวกนี้ก็จะเป็นงานสำหรับงานตัดไม้โดยเฉพาะเลยแต่ว่าโดยรวมอย่างอื่นนะครับพวกเบาะเบอร์นะฮะหน้าจอแสดงสถานะเนี่ยก็คือเหมือนกับรถขุดทั่วไปนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าพวกหัวตัดไม้เนี่ยพูดตรงๆนะผมก็ขับไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะมาลอง test คร่าวๆให้ดูนะครับมั่วๆกันนะครับโอเค ชึบนี่นะฮะ ก็ก่อนเริ่มนะครับก่อนที่เราจะเขินนะครับเราขอ test ตัวเดินก่อนนะ <laughs> ตัวเดินนี่ง่ายนะครับเนี่ยนะฮะเดินหน้าถอยหลังนะครับนี่ฮะขวาซ้ายนะครับนี่นะฮะตัวเดินก็สู้แรงดีปกตินะครับนี่เป็นรอบต่ำนะก็สู้แรงดีปกตินะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวลองอย่างอื่นกันบ้างอันนี้ก็บูมขึ้นลงนะฮะ ปกตินะครับตัวนี้นะครับนี่ก็สวิงนะครับสวิงตัวหัวคีบไม้นะซ้ายขวานะครับแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็ตัวอื่นนะครับ อันนี้ก็สวิงนะครับปกตินะ ในส่วนของตัว control นะครับโดยรวมก็จะเหมือนกับรถขุดทั่วไปนะแต่ว่าพวกหัวคีบไม้เนี่ยน่าจะเป็นพวกปุ่มตามนี้นะครับลูกค้าครับผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ค่อยขับไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะครับ โอเคหลังจากงมมานานนะครับลูกค้าครับก็เปิดปุ่มตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะฮะดันขึ้นนะครับนี่นะครับ off on นะเราดันเป็น on นะครับขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้งานกันเลยนะครับผมก็ขับไม่ค่อยเป็นนะ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นการนะเอียงเปิดปากนะครับ หมุนนะครับ นะฮะ อันนี้ก็เอียงไปอีกฝั่งนะครับก็เอียงได้ปกตินะหมุนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเลื่อนไม้นะลูกค้าครับเนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้คีบนะครับคีบเข้านะครับ คีบไม้เข้าอันนี้ก็กางออกนะครับ เนี่ยนะฮะคีบเข้าคีบออกนะ นี่นะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูตัวเลื่อยนะครับส่วนตัวเลื่อยนะครับก็กดค้างนะครับนี่ เขาก็จะหั่นอย่างนี้เลยนะครับนี่ นะฮะ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวปากคีบนะครับก็คือคุมเป็นอันๆนะครับลูกค้าครับนะฮะ คุมเป็นตัวๆไปนะตรงนี้ก็กางออกนะครับหุบเข้านะครับนี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ครบทุกระบบนะไม่ว่าจะเป็นปากคีบนะฮะตัวแรกตัวนี้นะครับนี่นะฮะนี่ตัวแรกนะครับตัวที่2นะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับก็กางได้ปกติเลยนะตัวนี้นะครับเลื่อยได้ปกตินะ นี่นะวืดนะครับเลื่อยได้ปกตินะครับเอียงซ้ายขวาได้ปกตินะตัวนี้ครับก็ถือว่าระบบครบพร้อมลุยนะครับเดี๋ยวเรานะฮะเดี๋ยวเราปิดเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะครับ นี่นะครับก็ขึ้นมาด้านบนนะก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเดี๋ยวเรามาแวะดูนะฮะในส่วนของแพ control แล้วก็มอเตอร์สวิงของเขากันก่อนนะครับนี่นะฮะ ก็อยู่ตรงกลางตัวรถแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะตามทรงตามสายนี่ก็แห้งดีหมดนะลูกค้าครับพวกจุดรั่วซึมก็ไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ตามโอลิงเนี่ยก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่ามาแห้งสวยทั้งคันนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะด้านหลังนะครับก็สวยนะคันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดดูเครื่องยนต์กันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ตามสไตล์นะฮะรถนะฮะของไซส์12 ตันทั่วไปเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวรหัสเครื่องของเจ้าตัว 312D คันนี้เนี่ยก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับพวกอารมณ์อะไรของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับรถขุด 312D ทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ CAT นะฮะ C 4.2 เหมือนกับตัว 312D ทั่วไปนั่นเองนะครับเหมือนกับทุกอย่างนะจะมีก็แค่ระบบหัวคีบนะฮะที่เป็นของเฉพาะของเจ้าคันนี้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าพวกเครื่องปั๊มเนี่ยก็คือทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ C นะฮะ 4.2 ตามนี้เลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูสภาพเครื่องยนต์ของเขาใกล้ๆกันหน่อยนะครับ นี่นะครับคลิปนะครับบอกเลยนะครับเครื่องเนี่ยสวยมากนะครับลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็คือตามสไตล์รุ่นใหม่เลยนะครับค่อนข้างที่จะแน่นนะฮะแล้วก็เงียบดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ เหมือนรถรุ่นใหม่นะฮะเหมือนรถยนต์รถเก๋งของเราเนี่ยยิ่งเป็นรุ่นใหม่นะครับก็ยิ่งเงียบนะตัวนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว 312D คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัดไม้นะครับขนาด 12 ตันนะฮะ CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆนะครับตามสไตล์ตัวดีตามสไตล์รุ่นใหม่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนระบบการใช้งานของเขานะครับระบบไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็ทำงานได้ครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยก็พร้อมลุยงานได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างน่ารักมากๆนะฮะอยู่แค่ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับ ก็บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับได้หัวตัดไม้แบบนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นไปด้วยนะครับแล้วคอนโซลด้านในเนี่ยก็เป็นคอนโซลสำหรับงานตัดไม้โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ทำโรงไม้นะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นะครับกับเจ้าตัว CATERPILLAR 312D Dog คันนี้นะครับและก็ท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ๆของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ